ในยุคที่เทคโนโลยีการทหารได้ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ขีปนาวุธได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่แสดงถึงความเหนือชั้นทางอำนาจของประเทศมหาอำนาจ และเมื่อพูดถึงประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างรัสเซีย เราไม่อาจมองข้ามการเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่เพิ่งถูกเผยโฉมออกมา ด้วยรูปลักษณ์ล้ำสมัยระบบควบคุมอัจฉริยะและความสามารถในการโจมตีด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกทำให้โลกต้องหันมามองด้วยความตื่นตระหนก ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรของรัสเซียที่ได้รับการสนับสนุนโดยกระทรวงกลาโหม ภายใต้โครงการลับสุดยอดมานานหลายปี ภาพที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดเผยให้เห็นยานยิงขนาดมหึมาบรรทุกขีปนาวุธที่มีความยาวหลายสิบเมตร ติดตั้งอยู่ภายในโรงเก็บที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ สะท้อนถึงความพร้อมของรัสเซียในการเข้าสู่สนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆคือความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า สิบ มัคหรือมากกว่าเสียงถึง สิบ เท่า ซึ่งนั่นหมายถึงการโจมตีเป้าหมายภายในเวลาไม่กี่นาทีจากการยิง ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนการตอบสนองของฝ่ายตรงข้ามจึงแทบเป็นไปไม่ได้ นอกจากนั้นขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังมีความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูไม่สามารถคาดเดาเส้นทางได้ จุดเด่นอีกประการของขีปนาวุธนี้คือระบบนำวิถีด้วย เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้ข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์และวิเคราะห์จุดอ่อนของเป้าหมายได้อัตโนมัติ เอ ไอ ที่ติดตั้งในหัวรบสามารถสื่อสารกับดาวเทียมและระบบเรดาร์ภาคพื้นเพื่อปรับเปลี่ยนเส้นทางโดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิง นี่คือการปฏิวัติวงการอาวุธที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นอกจากสมรรถนะที่น่าทึ่งแล้วการออกแบบตัวขีปนาวุธก็เป็นอีกสิ่งที่โลกต้องจับตามองผิวของขีปนาวุธเคลือบด้วยวัสดุที่สามารถทนต่อแรงเสียดทานจากอากาศในระดับสูง พร้อมทั้งลดการตรวจจับจากเรดาร์ รูปลักษณ์ของมันไม่ต่างอะไรจากยานอวกาศในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายลู่ลมลวดลายธงชาติรัสเซียและเทคโนโลยีบรรจุหัวรบที่หลากหลาย ทั้งแบบระเบิดธรรมดาจนไปถึงหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก การเปิดตัวขีปนาวุธนี้ถือเป็นข้อความส่งตรงถึงโลกตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนาโตซึ่งกำลังพัฒนาโครงการต่อต้านขีปนาวุธเช่นกัน การแสดงพลังนี้เป็นมากกว่าแค่การโชว์แสนยานุภาพ แต่มันคือการยืนยันว่ารัสเซียยังคงเป็นผู้นำในสงครามยุคใหม่ การแข่งขันในด้านเทคโนโลยีอาวุธจึงกลายเป็นเวทีที่ไม่มีใครกล้ายอมแพ้ ภาพจากโรงเก็บที่มีแสงไฟสว่างจ้า ธงชาติรัสเซียแขวนเรียงกันหลายผืน ขีปนาวุธวางอยู่บนรถบรรทุกยักษ์แปดล้อสีขาวสะอาดตาราวกับหลุดมาจากยุคอนาคตนี่ไม่ใช่เพียงภาพประกอบแต่คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจรัสเซียต้องการสื่อสารว่า พวกเขาพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสงครามจริงหรือสงครามจิตวิทยา ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังถูกออกแบบให้ใช้งานร่วมกับระบบยิงเคลื่อนที่แบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ไม่มีลูกเรือควบคุมโดยตรง รถยิงสาม